สนุกคิดเรียนวิทย์กับครูฝน
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ในวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนปัจจัยในการเจริญเติบโตของพืชกันต่อนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะก็จะเป็นปัจจัยที่ 4 เนาะเดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อนนะคะว่า ปัจจัยที่1นะคะก็คือแสง ปัจจัยที่ 2 ก็คือ น้ำ ปัจจัยที่ 3 คืออากาศ และปัจจัยที่ 4 คือธาตุอาหารนะคะสำหรับนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนนะคะ ไปที่หน้า 57 ค่ะ แล้วเรามาอ่านหน้า 57 ไปพร้อมๆกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มอ่านกันเลยนะคะ ตั้งแต่เลข 4 ตรงนี้เลยเห็นไหมเห็นกรอบสีฟ้าไหมลูกอ่ะแล้วมาเริ่มอ่านพร้อมกันเลยเนาะค่ะถ้าสำหรับปัจจัยที่ 4 ก็คือธาตุอาหารนะคะทอทงสระอาตอเต่าสระอุ อ่านว่าธาตุนะคะธาตุอาหาร พืชต้องการธาตุอาหารชนิดต่างๆ ที่มีอยู่ในดิน เช่น ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม เพื่อนำมาใช้ในการเจริญเติบโต และทำให้พืชมีความแข็งแรง โดยรากของพืชจะดูดซึมธาตุอาหารเหล่านี้ ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืช โอเค ทีนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูก็จะมี PowerPoint ให้นักเรียนดูนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟังนะคะ ค่ะธาตุอาหารนะคะก็คือ พืชเนี่ยก็ต้องการธาตุอาหารชนิดต่างๆ ที่มีอยู่ในดินนะคะ โดยรากของพืชเนี่ยก็จะดูดซึมธาตุอาหารเนี่ยไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชทำให้พืชมีการเจริญเติบโตและแข็งแรง ซึ่งธาตุอาหารนะคะจะแบ่งเป็น 3 ส่วนด้วยกันก็คือจะมีธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองแล้วก็ธาตุอาหารเสริมค่ะ เรามาดูที่กรอบสีส้มตรงนี้นะคะสำหรับสิ่งที่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 จะต้องจำให้ได้ก็คือธาตุอาหารหลักนั่นเองนะคะธาตุอาหารหลักนะคะก็คือพืชต้องการมากแล้วก็มีอยู่ในดินปริมาณน้อยนะคะทำยังไงล่ะพืชถึงจะได้รับปริมาณมาก เราก็ต้องเป็นไงลูก ซื้อพวกธาตุอาหารพวกเนี่ยไปใส่ให้พืชนั่นเองธาตุอาหารหลักนะคะมีอยู่ 3 ชนิดด้วยกันก็คือไนโตรเจน ฟอสฟอรัส แล้วก็โพแทสเซียมค่ะสำหรับไนโตรเจนนะคะ จะใช้สัญลักษณ์เป็นตัว N ฟอสฟอรัสใช้สัญลักษณ์เป็นตัว P แล้วก็โพแทสเซียมนะคะ ใช้สัญลักษณ์เป็นตัว K นี่คือธาตุอาหารหลักที่นักเรียนต้องจำให้ได้ เดี๋ยวเรามาท่องกันอีกรอบนึงนะ ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม อีกรอบนึงนะคะ ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม อีกรอบนึงรอบสุดท้าย ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม นักเรียนต้องจำให้ได้นะธาตุอาหารหลักนะคะ ต่อมาเป็นความรู้เสริมนะคะ เป็นธาตุอาหารรอง ธาตุอาหารรองนะคะก็คือพืชต้องการรองลงมาจากธาตุอาหารหลัก และมีอยู่ในดินปริมาณมากนะคะ ได้แก่แคลเซียม แมกนีเซียม กำมะถันค่ะ สุดท้ายคือธาตุอาหารเสริมนะคะ ธาตุอาหารเสริมพืชต้องการน้อย แล้วก็มีอยู่ในดินปริมาณน้อยเช่นกันนะคะ ได้แก่ โมลิบดีนัม แมงกานีส ทองแดง สังกะสี คลอรีน เหล็ก แล้วก็โบรอนนั่นเองค่ะ สิ่งที่ต้องจำให้ได้มี 3 อย่างคุณครูบอกไปแล้วคือธาตุอาหารหลักได้แก่ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม จำได้หรือยังเอ่ย ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูคลิปวิดีโอกันนะคะว่า ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส แล้วก็โพแทสเซียมเนี่ย มีผลต่อพืช หรือว่ามีประโยชน์ต่อพืชยังไงบ้าง เดี๋ยวเราจะไปรับชมคลิปวิดีโอกันเพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วเราก็จะจบคลิปนี้สำหรับคลิปหน้านะคะ คุณครูจะมาสอนเพิ่มเติมเกี่ยวกับปุ๋ยนั่นเอง เดี๋ยวเราจะเรียนกันในคลิปหน้านะคะ ว่าปุ๋ยเนี่ยมีกี่ประเภทมีแบบไหนบ้างเนาะ แต่ว่าในสัปดาห์นี้นักเรียนต้องจำให้ได้ก่อนว่าธาตุอาหารหลักเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วก็โอเค เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยว่า แต่ละอย่างเนี่ยไนโตรเจนเนี่ยทำหน้าที่อะไร ฟอสฟอรัสช่วยเรื่องอะไร โพแทสเซียมช่วยเรื่องอะไร บำรุงส่วนไหนของพืช ไปรับชมคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆ การที่พืชจะเจริญเติบโตได้นั้นจำเป็นต้องอาศัยปัจจัยหลายอย่าง จากที่ได้เรียนรู้กันมาแล้วในคาบก่อนๆ วันนี้จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญไม่แพ้เรื่องอื่นๆ นั่นคือ เรื่องของธาตุอาหาร ธาตุอาหารคืออะไร สำคัญอย่างไรกับพืช แล้วพืชต้องการธาตุอาหารอะไรบ้างนั้น น้องๆ ไปหาคำตอบพร้อมกันกับเจมได้เลยค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ หลังจากที่ได้เรียนรู้เรื่องต่างๆ ที่สำคัญเกี่ยวกับพืชมาแล้ว ผมก็มีความรู้สึกว่าอยากปลูกต้นไม้เพื่อลดโลกร้อนสักหน่อย แต่พอลองไปค้นคว้าข้อมูลดูในเรื่องของขั้นตอนการปลูกพืช ก็พบว่าผมยังไม่มีความรู้เรื่องปุ๋ยเลยอ่ะในหนังสือบอกว่า ปุ๋ยคือธาตุอาหารพืชที่เราต้องใส่เพื่อให้พืชเติบโต แล้วข้อมูลเรื่องปุ๋ยมีรายละเอียดอะไรบ้างนะ สงสัยผมต้องไปหาพี่เกษตรกรเพื่อถามเรื่องธาตุอาหารซะแล้ว
อ้าวเจมส์เป็นยังไงบ้างสบายดีไหม
สบายดีครับ วันนี้ผมมีปัญหาอยากมาถามพี่สักหน่อยนะครับ
อ้าวว่ามาสิ
ผมอยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยนะครับ เพราะว่าผมต้องการจะปลูกต้นไม้ แต่ผมไม่มีความรู้เรื่องเลยครับ ผมเลยมาขอให้พี่ช่วยถ่ายทอดความรู้ให้กับผมหน่อยครับ
โอ้ได้เลยสบายมาก ก่อนอื่นเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับปุ๋ยกันก่อน เพราะปุ๋ยเป็นแหล่งรวมของธาตุอาหาร ปุ๋ยหมายถึงสารหรือสิ่งที่เราใส่ลงไปในดิน เพื่อวัตถุประสงค์ให้ปลดปล่อยธาตุอาหารพืช โดยเฉพาะไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม ที่พืชยังขาดอยู่ ให้พืชได้รับอย่างเพียงพอ และพืชสามารถเจริญเติบโตงอกงามดี และให้ผลผลิตที่สูงขึ้น ซึ่งธาตุอาหารเหล่านี้เป็นสิ่งจำเป็นในการทำให้พืชเจริญเติบโต ธาตุอาหารแต่ละชนิดส่งผลต่อพืชแตกต่างกัน เราจะมาเรียนรู้กันถึงธาตุอาหารหลัก 3 ชนิดคือ ไนโตรเจน ช่วยทำให้พืชโตได้เร็วในระยะแรกของการเจริญเติบโต ช่วยเสริมใบและลำต้นให้มีสีเขียวเข้ม และช่วยเพิ่มปริมาณโปรตีนให้แก่พืชที่ใช้เป็นพืชอาหาร เช่น ข้าวหรือหญ้าเลี้ยงสัตว์ นอกจากนี้ยังช่วยในเรื่องควบคุมการออกดอกออกผลของพืช ช่วยเพิ่มผลผลิตให้สูงขึ้น โดยเฉพาะพืชที่ให้ผลและเมล็ด พืชที่ขาดไนโตรเจนจะมีอาการใบเหลืองผิดปกติจากใบล่างไปสู่ยอด ลำต้นจะผอม กิ่งก้านลีบเล็กและมีใบน้อย พืชบางชนิดอาจจะมีลำต้นสีเหลือง หรืออาจจะมีสีชมพูเจือปนด้วย ใบพืชที่มีสีเหลือง ปลายใบและขอบใบจะค่อยๆแห้งและลุกลามเข้ามาเรื่อยๆ จนใบร่วงจากลำต้นก่อนกำหนด และพืชจะไม่เติบโตหรือโตช้ามาก ฟอสฟอรัสช่วยให้รากดึงดูดโพแทสเซียมเข้ามาใช้เป็นประโยชน์ได้มากขึ้น ช่วยแก้ผลเสียที่อาจจะเกิดขึ้น เพราะพืชได้รับไนโตรเจนมากเกินไป ส่งเสริมการเจริญเติบโตของรากฝอยและรากแขนงในระยะแรกของการเจริญเติบโต ช่วยเร่งให้พืชแก่เร็ว ช่วยในการออกดอก และสร้างเมล็ดของพืช เพิ่มความต้านทานต่อโรคบางชนิด ทำให้ผลผลิตมีคุณภาพดี ทำให้ลำต้นของพืชแข็งขึ้นไม่ล้มง่าย หากพืชที่ขาดฟอสฟอรัส การเจริญเติบโตของพืชจะชะงัก ต้นแคระแกรน พืชบางชนิดอาจจะมีลำต้นบิดเป็นเกลียว เนื้อไม้จะแข็ง แต่เปราะและหักง่าย รากจะเจริญเติบโตและแพร่กระจายลงในดินช้ากว่าที่ควร ดอกและผลที่ออกมาไม่สมบูรณ์ หรือบางครั้งอาจหลุดร่วงไป หรือมีขนาดเล็ก พืชจำพวกลำต้นอวบน้ำหรือลำต้นอ่อนๆจะล้มง่าย โพแทสเซียมส่งเสริมการเจริญเติบโตของราก ทำให้รากดูดน้ำได้ดีขึ้น มีความจำเป็นต่อการสร้างเนื้อของผลไม้ให้มีคุณภาพดี ทำให้พืชมีความต้านทานต่อการเปลี่ยนแปลงของดินฟ้าอากาศ ทำให้พืชมีความต้านทานต่อโรคต่างๆ ช่วยเพิ่มคุณภาพของพืชผักและผลไม้ โดยทำให้พืชมีสีสัน เพิ่มขนาดความหวานและความคงทนต่อสภาพแวดล้อมได้ หากพืชขาดโพแทสเซียมขอบใบจะเหลืองและกลายเป็นสีน้ำตาลโดยเริ่มต้นจากปลายใบเข้าสู่กลางใบส่วนที่เป็นสีน้ำตาลจะแห้งเหี่ยวไปจะเกิดจากใบล่างก่อนแล้วจึงค่อยๆลามขึ้นไปข้างบนพืชที่เห็นชัดคือข้าวโพด เป็นไงบ้างเข้าใจหรือเปล่า
ครับ เข้าใจแล้วครับ
ถ้าอย่างนั้นลองมาเล่นทำกิจกรรมกันหน่อยดีไหม
ได้เลยครับ
ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มกันดีกว่ากับกิจกรรมเจลลี่จอมหิว เป็นยังไงบ้างทำได้ไหม
ทำได้ครับ
ดีมากพี่มีการทดลองให้ดูจะได้เข้าใจมากขึ้นถึงผลของธาตุอาหารกับการเจริญเติบโตของพืชถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่า เอาล่ะเราจะมาดูการทดลองเกี่ยวกับธาตุอาหารกับการเจริญเติบโตของพืชซึ่งอุปกรณ์ที่เราจะใช้คือ 1. พืชชนิดเดียวกันขนาดเท่ากัน 2 ต้น 2. ปุ๋ยที่มีธาตุอาหารไนโตรเจนฟอสฟอรัสและโพแทสเซียม 3. น้ำ เมื่อมีอุปกรณ์ครบถ้วนแล้วเราก็จะเริ่มทำการทดลองกันแล้วนะเราจะเริ่มจากนำต้นไม้ทั้งสองต้นไปไว้ในที่ร่มซึ่งแสงส่องถึงจากนั้นใส่ปุ๋ยในกระถางของต้นไม้ต้นที่สอง
ต่อมาก็รดน้ำให้ต้นไม้ทั้งสองต้นในปริมาณที่เท่ากันวันละ2 ครั้ง เช้าเย็น เป็นเวลา 14 วัน และสังเกตผล
ผลการทดลองจะพบว่าต้นไม้ในกระถางใบที่1มีจำนวนใบเท่าเดิมส่วนต้นไม้ในกระถางใบที่2มีจำนวนใบเพิ่มขึ้นและต้นโตขึ้น จากผลการทดลองสามารถสรุปผลได้ว่าธาตุอาหารมีความสำคัญต่อการเจริญเติบโตของพืชเป็นอย่างมาก เป็นยังไงบ้างเจมส์ได้ดูการทดลองแล้วเข้าใจหรือเปล่า
เข้าใจครับ
ดีมากจากความรู้ทั้งหมดทำให้เราสามารถประมวลความรู้ออกมาได้ว่าธาตุอาหารที่พืชต้องการเป็นหลักมีอยู่ด้วยกัน3ชนิดคือไนโตรเจนฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมซึ่งธาตุอาหารทั้งหมดเป็นสิ่งจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชเป็นอย่างมาก ทีนี้เพื่อเป็นการทดสอบความเข้าใจของเจมส์พี่มีแบบทดสอบให้ทำด้วย
ครับ
เอาละค่ะ น้องๆลองมาทดสอบความรู้พร้อมกับเจมส์ดูนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยค่ะ กับแบบฝึกหัดฉายเดี่ยว
ฉายเดี่ยว ตอน ข้อไหนกันแน่
ข้อ 1 ธาตุอาหารชนิดใดที่ไม่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม แมกนีเซียม 2. หากพืชมีลำต้นแคระแกร็นและไม่แข็งแรง ควรให้ธาตุอาหารใดแก่พืช ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม แมกนีเซียม เหตุใดเมื่อพืชขาดไนโตรเจนแล้ว ใบของพืชจะมีสีเหลือง เพราะไนโตรเจนทำให้ใบไม้สดชื่น เพราะไนโตรเจนเป็นธาตุอาหารที่มีสีเขียว เพราะไนโตรเจนเป็นส่วนประกอบของคลอโรฟิลล์ซึ่งมีสีเขียว เพราะเมื่อขาดไนโตรเจนจะทำให้แคโรทีนอยด์มีปริมาณมากขึ้น ใบไม้จึงมีสีเหลือง หากเกษตรกรต้องการเพิ่มคุณภาพของผลไม้ ควรใช้ปุ๋ยชนิดใดเพื่อให้ผลไม้มีสีสันที่น่ากิน ผลใหญ่และมีรสชาติหวาน ปุ๋ยคอก ปุ๋ยไนโตรเจน ปุ๋ยฟอสฟอรัส ปุ๋ยโพแทสเซียม หากให้น้ำแก่ต้นไม้เพียงอย่างเดียว โดยไม่ให้ปุ๋ยเลย สิ่งใดต่อไปนี้ที่จะเกิดกับต้นไม้ต้นนั้น หลังจากผ่านไป2 สัปดาห์ ต้นไม้จะตาย ต้นไม้จะผลัดใบออกจนหมดต้น ต้นไม้จะแคระแกรน ใบเหลืองและไม่แข็งแรง ต้นไม้จะเจริญเติบโตตามปกติ เพราะสามารถสร้างอาหารได้เองด้วยกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง
เฉลย
ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียม เป็นธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช ข้อ 2 ถ้าพืชมีลำต้นแคระแกร็นและไม่แข็งแรง ควรจะให้พืชได้รับธาตุอาหารฟอสฟอรัส ข้อ 3 เมื่อพืชขาดธาตุอาหารไนโตรเจน จะทำให้ใบของพืชมีสีเหลือง เพราะไนโตรเจนเป็นส่วนประกอบของคลอโรฟิลล์ซึ่งมีสีเขียว ข้อ 4 หากต้องการเพิ่มคุณภาพของต้นไม้ เช่นให้มีผลใหญ่ มีสีสันน่ากิน และมีรสชาติหวาน เป็นต้น ซึ่งควรจะใส่ปุ๋ยที่มีส่วนประกอบของธาตุอาหารโพแทสเซียม ข้อ 5 หากให้น้ำแก่ต้นพืชอย่างเดียวโดยไม่ให้ปุ๋ยจะทำให้ต้นพืชมีลักษณะแคระแกร็นใบเหลืองและไม่แข็งแรง เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ ทีนี้น้องๆคงรู้กันแล้วนะคะว่าธาตุอาหารมีความสำคัญกับพืชอย่างไร คราวหน้าน้องๆจะได้พบกับเนื้อหาเกี่ยวกับความสำคัญของน้ำกับการสังเคราะห์แสงของพืช มาติดตามกันนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ